สายดมก็มา
เนี่ยจากที่โบดมอ่ะโบแบบสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับโบในคลิปนี้อีกแล้วนะคะ คลิปนี้โบจะพูดถึงน้ำยาปรับผ้านุ่มที่โบรู้สึกว่ากลิ่นหอมนะคะ นั่นก็คือนี่ค่ะ Hygiene Expert Care กลิ่น Blooming Touch นะคะ ตัวนี้ก็คือโบใช้กลิ่น Milky Touch แล้วรู้สึกว่ากลิ่นมันหอมมากๆเลย ก็เลยไปลองอีกสีหนึ่งก็คือเป็นสีชมพูมาลองนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหอมมากๆอีกกลิ่นหนึ่งนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่ามันจะมีกลิ่นหอมอ่อนโยนยาวนาน ห้า เท่า ห้า เท่าคือเท่าไหร่ไม่รู้ ตัวนี้ไฮยีนเขาเคลมว่ามันไม่ระคายเคืองผิวนะทุกคนก็คือผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังว่าไม่ระคายเคืองผิวต่อผิวบอบบางหรือผิวแพ้ง่ายนะ ก็อย่างรูปรูปตัวผลิตภัณฑ์ก็เห็นอยู่นะว่าเป็นแม่และเด็กก็คือน่าจะซักผ้าเด็กแบบว่าเด็กโตได้นะโบคิดว่านะ กลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นโทนดอกไม้บางๆเบาๆหอมแบบหอมเรื่อยๆอะทุกคนกลิ่นประมาณนั้นนะกลิ่นจะไม่แน่นหนักเกินไปอะกลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลยอะ กลิ่นมันจะเป็นดอกไม้แบบมีความดอกไม้ขาวๆดอกไม้ออกโทนชมพูชมพูขาวๆประมาณนั้นอะเออกลิ่นสบายๆโทนสบายแบบสามารถใช้ได้ทุกวันประมาณนั้นนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นสารสกัดจากดอกคาโมไมล์อะกลิ่นมีความมีความสบายละมุนบางเบาแต่มาเรื่อยๆกลิ่นแบบเหมือน feel เหมือนเราไปนั่งอยู่สวนดอกไม้แล้วก็มีลมโชยกลิ่น feel ประมาณนั้นนะทุกคนกลิ่นมันออกโทนสบายมากๆเลยอะแล้วก็โบรู้สึกว่ากลิ่นตัวนี้ก็คือกลิ่นติดทนในระดับหนึ่งเลยนะ แต่ว่าสิ่งที่รู้สึกได้ก็คือผ้านุ่ม รู้สึกว่าตัวนี้ผ้านุ่มกลิ่นหอมโทนสบายไม่ไม่ฉุนอะเออกลิ่นมันจะไม่ฉุนเกินไปนะทุกคน แล้วก็ติดทน ถ้าหากว่าใครที่ชอบกลิ่นโทนดอกไม้ น่าจะชอบกลิ่นประมาณนี้นะ แต่ถ้าหากว่าใครที่แบบว่า อืม ไม่ชอบกลิ่นโทนบางๆเกินไป กลิ่นดอกไม้ กลิ่นอะไรเงี้ยบอกว่าตัวนี้ผ่านไปก่อน ถ้าหากว่าใครที่ชอบกลิ่นประมาณนั้นนะ อันนี้มันจะเป็นกลิ่นแบบดอกไม้เลยอะมีความดอกไม้ออกมาเลยอะดอกไม้บางเบาๆอ่ะกลิ่นดอกไม้ที่มีลมโชยประมาณนั้นนะคะทุกคนหากว่าใครที่แบบว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่แพ้ง่าย ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรแล้วรู้สึกว่าคันอะไรเงี้ย ตัวนี้โบคิดว่าน่าจะตอบโจทย์อยู่นะ เพราะว่ามันไม่ระคายเคืองผิว ใช้กับพวกเสื้อผ้าที่แบบว่าใช้กับจุดซ่อนเร้นอย่างพวกเสื้อในกางเกงในได้อะไรเงี้ยนะคะ คือตัวเนี้ยโบก็ใช้ในการซักชุดชั้นในอยู่นะ เพราะว่าบางสูตรอะโบใช้แล้วมันรู้สึกว่ามันระคายเคือง แต่ตัวเนี้ยก็คือค่อนข้างอ่อนโยนเลยแหละ แล้วก็มีกลิ่นที่โอเคด้วย ตากผ้าในร่มแล้วไม่มีกลิ่นอับด้วยนะ ตัวเนี้ยหากว่าใครที่กำลังตามหาน้ำยาปรับผ้านุ่มที่มีกลิ่นบางๆเบาๆโทนดอกไม้กลิ่นติดทน ผ้านุ่ม แล้วก็ไม่ระคายเคืองผิว โบคิดว่าตัวนี้คือตอบโจทย์เลยนะ แนะนำให้ไปลองนะคะถ้าว่าใครที่อยากจะให้โบแบบว่าไปลองตัวไหนหรือว่าใช้ตัวไหนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีกว่าตัวนี้อีกอะเอออยากให้โบไปลองก็มาบอกใต้คลิปนี้ได้นะคะ หรือว่าใครอยากให้โบรีวิวตัวไหนก็มาบอกกันได้นะคะเผื่อโบจะได้ไปซื้อมาลองเนาะก็สำหรับคลิปนี้โบไปละบ๊ายบาย